สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาถักใบแบบนี้กันนะคะ อ่า เป็นงานลูกไม้นะ โอเค เราก็เริ่มกันเลยไม่รอช้านะคะ เริ่มที่โซ่สิบสามนะคะ จากนั้น เว้นไว้ เว้นโซ่หนึ่งไว้นะคะ แล้วก็ปักลงที่โซ่ที่สองนะคะ ไล่ย้อนกลับนะ X ถัก X นะคะ ไล่ย้อนกลับมาจนสุดโซ่เลยนะ ไล่ทีละโซ่มาเลยนะคะ นี่นะคะ พอถึงตรงโซ่สุดท้าย ตรงนี้นะคะ เราจะย้อน เออ ไม่ใช่ ใช่ เราจะย้อนวนกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ย ตรงโซ่สุดท้ายตรงเนี้ย เราก็ปักลงไปทำซ้ำไปทั้งหมด รวมแล้วจะเป็นสามหลักที่อยู่ในห่วงเดียวนะคะ เป็น สามเอ็กซ์ นะคะ อยู่ในโซ่เดียว แล้วก็ถักย้อนกลับมาอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ วนกลับมาเลยค่ะ เก็บปลายด้ายไว้ ไว้ในลายถักของเรานะคะ หลักต่อหลักมาเลยนะคะ ไม่มีย้ำนะ ถัก X ไล่วนค่ะ ย้อนกลับมาเลยค่ะ สังเกตปลายด้ายนะคะ เอาซ่อนไว้ข้างใน ข้างในลายถักไปเลยนะคะ นี่ค่ะ พอถึงตรงนี้ สุดสุดปลาย ฝั่งนี้แล้วนะคะ ก็โซ่สามค่ะ แล้วก็ปักเข็มลงอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตรง X แรก ทำขึ้นไปทั้งหมด เจ็ด เอ็กซ์ นะคะ หลักต่อหลักนะคะ เจ็ด เอ็กซ์ ค่ะ จากนั้นโซ่สามค่ะ ย้อนปักลงตรงโซ่ที่สอง หลักที่สอง ทำ X นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง โซ่ที่สาม หลักที่สาม ทำ T ค่ะ แล้วจึงพลิกดอก กลับดอกนะคะ กลับด้านดอก แล้วก็ เมื่อกี้เราขึ้นมา เจ็ด เอ็กซ์ เราจะย้อนกลับด้วย F นะคะ ทั้งหมด เจ็ด เอฟ ค่ะ หลักต่อหลักค่ะ นี่ค่ะ พอถึงตรงนี้ เราก็ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ตรงห่วงที่เป็นโซ่สามตรงนี้ ปักเข็มลงไปในกลางห่วงนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งทำทีค่ะ ทำทั้งหมดสองทีในในห่วงโซ่สามตรงนี้นะคะ แล้วก็ โซ่สามอีกทีค่ะ โซ่สาม แล้วก็ ปักลงไปในห่วงเหมือนกันค่ะ ทำ X ทั้งหมด สอง เอ็กซ์ ค่ะ จากนั้นไล่ขึ้นมานะคะ ตามหลักหลักต่อหลักเลยนะคะ ปักเข็มลงไปใน X เนี้ยนะคะ ทั้งหมด เจ็ด เอ็กซ์ ค่ะ หลักต่อหลักมาเลยค่ะ แล้วก็โซ่สามค่ะ ย้อนกลับมาปักโซ่ที่สองค่ะ X ค่ะ โซ่ที่สาม T ค่ะ พลิกดอก ไปทั้งหมด เจ็ด เอฟ นะคะ ปักลงหลักต่อหลักเลยค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เจ็ด เอฟ คือไล่ลงมาจะมีตรงนี้ x สอง ตรงนี้รวมแล้วต้องเป็นทั้งหมด เก้า เก้า F นะคะ เพราะเราจะปักทำ F ตรงหลักที่เป็น เป็น X ตรงนี้ด้วยค่ะ ตรงที่ลงห่วงสามห่วงอะ เอ้ยลง เอ้ยไม่ใช่ลงห่วงสามห่วง ห่วงตรงที่โซ่สามอะค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ ก็พูดง่ายๆก็คือทำลงมาสุดเลยนะ สุดจน จนถึงเนี่ยค่ะ ตรงห่วงโซ่สามตรงนี้เลยค่ะ F สุดลงมาเลย แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง นี่ค่ะ ตรงโซ่สามเนี่ย ปักลงไปเลย ทำทีสองทีเหมือนเดิมค่ะ เหมือนตอนแรกเลย มันจะเริ่มวนเริ่มซ้ำแล้วนะคะ ก็เป็นสองที โซ่สาม แล้วก็ X ค่ะ ลงตรงในห่วงโซ่สามค่ะ ค่ะ จากนั้นเปลี่ยนวิธีปักเข็มนะคะ จากที่เราเคยปักทะลุใช่ไหม เราใช้วิธีปักช้อนนะคะ โดยการช้อนที่ขาหลักของมันเลยนะ อย่างนี้ค่ะ ทีละหลักค่ะ ขึ้นไปทั้งหมด เจ็ด เอ็กซ์ ปักเข็มแบบช้อน อันนี้ช้อนหน้านะคะ สี่ ห้า หก และเจ็ด ค่ะ ทีละหลักนะคะ ช้อนไปทีละหลัก แล้วก็โซ่สามค่ะ ปักตรงโซ่ที่สองหลักที่สอง X ค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง โซ่ที่สามหลักที่สาม T ค่ะ จากนั้นพลิกดอก ปักลงตรงนี้ค่ะ มันสังเกตว่ามันจะเป็นสองชั้นสองลายที่ซ้อนกันอยู่นะคะ พอเมื่อกี้เราปักเข็มแบบช้อนเข็มใช่ไหม เพื่อที่ เพื่อที่เราจะทำให้ดอกมันเป็น เป็นลายซ้อนกันนะคะ เป็น texture ขึ้นมาเนาะ ปักลงข้างล่างนะคะ หลักข้างล่างไม่ใช่ตรงข้างบนนะ ตรงนี้ค่ะ ไล่ลงไปเลยค่ะ F ไล่ลงไปจนสุดจนถึงตรงห่วงโซ่ โซ่สามอะค่ะ รวมแล้วก็จะประมาณ ไม่ใช่ประมาณ รวมแล้วก็ อ่า เก้า เอฟ นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้านะคะ จากนั้นพันหัวเข็มสอง พันหัวเข็มครั้งหนึ่ง ลงในห่วงโซ่สามค่ะ ทำทีทั้งหมดสองทีค่ะ แล้วก็โซ่สามอีกทีค่ะ ลงในห่วงโซ่สาม ทำ x สอง x ค่ะ เปลี่ยนวิธีปักเข็มนะคะ เป็นแบบช้อนหลังนะ เมื่อกี้เราทำช้อนหน้าใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะทำช้อนจากด้านหลังนะคะ อันนี้หน้าดอกอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือหน้า นี่คือด้านหลังนะ อันนี้คือด้านหน้า อ่ะ ช้อนหลังนะคะ ไปทีละหลักค่ะ ทั้งหมดเจ็ดหลักนะคะ ช้อนหลังจะยากนิดนึงนะคะ ก็ค่อยๆถักนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดนะคะ ก็โซ่สามค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ย้อนกลับลงมาปักที่หลักที่สอง โซ่ที่สองทำ x ผ่านหัวเข็มหนึ่งครั้ง โซ่ที่สาม หลักที่สาม ทีนะคะ เราค่อยพลิกดอกนะ ทำด้านหลังค่ะ ถักด้านหลังปักทะลุในหลักที่เราทำ ทำ ถักช้อนนะคะ ช้อนด้านหลัง นี่นะคะ อย่างนี้ ไปค่ะ ทั้งหมด เก้า เอฟ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้า พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงไปในห่วงโซ่สาม ทำทีสองทีค่ะ แล้วก็โซ่สามค่ะ ลงไปในห่วงโซ่สาม ทำ x สอง x ค่ะ อ่า วนมาที่ฝั่งเดิมนะคะ อีกฝั่งไม่ใช่ฝั่งเดิม วนมา วนมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทีนี้เปลี่ยนวิธีปักเข็มเหมือนเดิมนะคะ เป็นปักช้อนหน้านะคะ ไปทั้งหมด เจ็ด เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ จากนั้นโซ่สามค่ะ ย้อนกลับมาที่หลักที่สอง X หลักที่สาม T พลิกดอกค่ะ F ไปทั้งหมด เก้า F นะคะ เหมือนเดิมนะ เริ่มบนแล้วนะคะ อันนี้ใครจะถักวนเป็นใบใหญ่ใบยาวขึ้นเรื่อยๆก็ได้นะคะ แต่ของนิ้งขอหยุดที่ที่แถวนี้แล้วนะคะ นี่คือแถวสุดท้ายของนิ้งละ อ่า เหมือนเดิมนะคะ ลงในห่วงโซ่สามทำสองที แล้วก็โซ่สาม สอง เอ็กซ์ ค่ะ เปลี่ยนวิธีปักเข็มเป็นแบบช้อนหลังค่ะ ขึ้นไปทั้งหมด เจ็ด เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดนะคะ ก็โซ่สามค่ะ เหมือนเดิมจ้า แล้วก็ T ค่ะ กับดอก ไปทั้งหมด เก้า เอฟ ค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เราจะจบดอกนะคะ ก็ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงไปในโซ่ห่วง ออโซ่สามนะคะ ก็ ตรงนี้นะ T หนึ่ง T สอง แล้วก็ X เลยค่ะ ไม่มีโซ่แล้วนะ เป็น X เลยค่ะ X หนึ่ง X สอง แล้วเราก็จบ โดยการปักทำ C ที่หลัก แรกตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่สามค่ะ ตัดเลย กระตุกได้ให้แน่น ปักหลักนี้นะคะ หลักถัดไป ควักได้ย้อนกลับมาที่ด้านหลังดอกค่ะ อันนี้คือด้านหลังดอกเนาะ อันนี้คือด้านหน้าดอกนะคะ เก็บได้ค่ะ ใช้เข็มเก็บได้นะคะ อย่างนี้นะ ปักให้ยาวนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนะคะ อ่ะ อย่างนี้นะ จากนั้นกระตุกได้เลยค่ะ ตัดได้ค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ก็ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ดอกใบแบบนี้ก็ เอาไปตกแต่งทำเสื้อ งานถักไอริสก็ได้ หรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปตกแต่งงานประดิษฐ์ ต่างๆได้หมดเลยนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาชม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนิงด้วยนะคะ แล้วติดตามกันต่อไปว่าหนิงจะเอาดอกไหนมาทำให้ดูนะ บ๊ายบายครับ